สวัสดีจ้าชาวลัคนาราศีสิงห์ในเดือนสิงหาคม เดือนนี้เราก็มาดูดวงรายเดือนกันต่อ แต่ว่าก่อนอ่านดวงสิ่งสำคัญที่ต้องทำคือต้องขอบคุณทุกๆคน ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ได้อ่านทุกคอมเมนต์เลย ชื่นใจเป็นกำลังใจสำหรับคนทำคลิปมากๆ ส่วนเรื่องการอ่านดวงเป็นการอ่านที่ดาวจรเท่านั้นนะ เกิดขึ้นจริงหรือไม่ขึ้นอยู่กับพื้นดวงเดิมของคุณด้วย อันนี้เราย้ำมากๆเลยว่าพื้นดวงเดิมของคุณสำคัญ แล้วมันเปลี่ยนแปลงแก้ไขอะไรไม่ได้ ถ้าพื้นดวงเดิมไม่ดีให้ดาวจรดีขนาดไหนคุณก็จะรู้สึกว่ามันไม่ดีขึ้นสักเท่าไหร่ แต่ถ้าพื้นดวงเดิมของคุณดีเวลาที่ดาวจรดีคุณจะดีมากๆนะสำหรับผู้ที่เกิดราศีสิงห์คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 สิงหาจนถึง 16 กันยา แต่ว่าตามหลักโหราศาสตร์ไทยถ้าคุณทราบเวลาเกิดแล้ววางลัคน์อยู่ที่สิงห์อันนี้จะดูได้ตรงกว่านะ ในเดือนนี้ดาวประจำตัวของคุณคือดาวอาทิตย์ยังอยู่ในภพวินาศ วินาศหมายถึงเบื้องลึกเบื้องหลัง ช่วงนี้อาจจะทำให้ชาวสิงห์ค่อนข้างเก็บเนื้อเก็บตัว อยากอยู่คนเดียวเงียบๆ ไม่ค่อยอยากสุงสิงกับใคร หลายคนอาจจะอยากทบทวนเรื่องราวของชีวิตคุณที่ผ่านมา บางคนอาจจะอยากปรับปรุงแก้ไข หรือบางคนอาจจะเพียงแค่คิดถึง แต่เตือนว่าอย่าจมอยู่กับอดีตนะ คุณแก้ไขอะไรไม่ได้แล้ว เดี๋ยวจะจิตตกเป็นกังวลไปเสียเปล่าๆ ชีวิตต้องเดินไปข้างหน้า เสาที่เล็งมาจากภพอริทำให้คุณอาจจะรู้สึกหนักๆบ้างในช่วงนี้นะ บางคนอาจจะเรื่องของสุขภาพความเจ็บป่วย บางคนอาจจะรู้สึกว่าทำไมช่วงนี้ชีวิตปัญหาเยอะจังเลย เดี๋ยวเรื่องนู้น เดี๋ยวเรื่องนี้ หรือบางคนอาจจะพลัดพรากจากสิ่งที่เป็นที่รักและได้ผลประโยชน์อะไรบางอย่างจากการพลัดพรากนั้น วันที่ 17 สิงหาดาวอาทิตย์ดาวประจำตัวของคุณจะจรกลับบ้านนะ ดาวเป็นเกษตร คุณก็จะกลับมามีกำลังเหมือนเดิม มีแรงมีพลัง เป็นตัวของตัวเอง ตั้งแต่วันที่ 17 ถึง 20 เนี่ย ดาวตัวคุณจะจรร่วมกับพุธดาวการเงิน เป็นระยะที่คุณจะได้เงินเยอะ หาเงินได้ง่าย เพราะฉะนั้นใครที่ทำธุรกรรมทางการเงินเอาให้จบนะ ที่รอเงินอยู่ก็จะได้ข่าวดี อาทิตย์ที่ทับลัคน์เนี่ยทำให้คุณอาจจะมีการเดินทางแบบกระทันหัน หรือว่ามีเรื่องร้อนใจ มีเรื่องกระทบจิตใจนะ เพราะว่าอาทิตย์เขาเป็นดาวธาตุไฟ ก็จะทำให้ร้อนๆหน่อย แล้วช่วงนี้สิงห์ก็จะอารมณ์ร้อนมากเป็นพิเศษด้วย เพราะราศีสิงห์เป็นราศีธาตุไฟอยู่แล้ว อาทิตย์ก็ธาตุไฟนะ ไพ่ยิปซีประจำตัวตนของคุณได้ไพ่ Knight of Cups ลักษณะของม้าเนี่ยเขาจะค่อยๆเยื้องไม่รีบร้อนนะก็บ่งบอกถึงความสบายๆเพราะฉะนั้นปัญหาที่มีเข้ามาเนี่ยเชื่อได้ว่าชาวสิงห์จะจัดการปัญหาได้เรียบร้อยด้วยดีม้าเป็นสัญลักษณ์ของยานพาหนะอย่างหนึ่งก็หมายถึงว่าชาวสิงห์จะมีโอกาสได้เดินทางหรือคุณจะได้ทำอะไรบางอย่างเพื่อพาตัวคุณเองไปสู่จุดหมายที่ต้องการ ให้เชื่อในความต้องการของตัวคุณเองศรัทธาในความรู้สึกศรัทธาในหัวใจของตัวคุณแล้วจะพาให้ชีวิตคุณตัวคุณบรรลุเป้าหมายบรรลุในสิ่งที่คุณต้องการ ในเรื่องการงานตอนนี้ศุกร์ดาวการงานของคุณจรอยู่ในภพลาภะพุธเจ้าเรือนไปกุมลัคส่งผลให้คุณมีความก้าวหน้ามีความสำเร็จในอาชีพการงานมีโชคเรื่องงานนะจะมีรายได้จากงานเข้ามาเป็นจำนวนมาก ศุกร์ไปอยู่ในเรือนพุธคู่ธาตุน้ำทำให้มีโอกาสดีๆเข้ามาคว้าให้ทันแล้วกันนะเพื่อนผู้ใหญ่ที่สนิทสนมจะสนับสนุนคุณ พอวันที่8สิงหาดาวศุกร์ดาวการงานของคุณจะจรเข้าภพวินาศดาวเป็นราชาโชค ถ้าคุณทำงานที่เกี่ยวกับเบื้องลึกเบื้องหลังงานที่ต้องทำงานอยู่ในห้องแคบๆเช่นห้องแลบห้องทดลองห้องวิจัยอะไรแบบเนี้ยดีหรือว่างานที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศ งานขนส่งโลจิสติกหรือเกี่ยวกับเรื่องโหราศาสตร์อันนี้ถือว่าถูกกับดวงในช่วงนี้นะจะทำให้คุณประสบความสำเร็จ มีรายได้ดีแต่ว่าถ้าคุณที่ทำงานรูทีนปกติเลยเวลาดาวเข้าภพวินาศอันนี้ต้องระวังเรื่องของความยุ่งยากความเสียหายปัญหาจุกจิก จู้จี้กวนใจเพราะฉะนั้นในการทำงานของคุณต้องรอบคอบมากๆไม่เช่นนั้นคุณจะมีโอกาสเดือดร้อนหรือผิดพลาดได้โดยเฉพาะความประมาทนะแล้วเสาร์ดาวเจ้าเรือนอริก็เล็งมาเสาเล็งกับศุกร์นี่ดาวคู่นี้เป็นดาวคู่ศัตรูอยู่แล้วสิ่งที่สิงห์ต้องเพิ่มความระมัดระวังคือศัตรูที่ไม่เปิดเผยตัวต่อหน้าดีเนี่ย แล้วศุกร์ของคุณอีกเรือนเป็นเจ้าเรือนสหัชชะนะเพื่อนที่ต่อหน้าดีแต่ลับหลังแทงคุณข้างหลังจ้องขโมยผลงานอันนี้ต้องระวังเลย เพราะฉะนั้นช่วงนี้ต้องบอกว่าสิงห์ใจเย็นมากๆใช้เหตุผลในการแก้ปัญหาแล้วคุณจะผ่านไปได้ไม่เช่นนั้นมีโอกาสที่คุณจะตกงานเปลี่ยนงานได้อยู่เหมือนกันนะ ไพ่ยิปซีทางด้านการงานได้ไพ่10ไม้เท้าถ้าพูดถึงเรื่องงานเนี่ยไพ่ไม้เท้าหมายถึงเรื่องของงานโดยตรงอยู่แล้วแต่ความที่เป็น10ไม้เท้าแล้วดูลักษณะที่คุณแบกเห็นไหมมันหนักมันเกินกำลังไม่ได้หมายถึงงานอย่างเดียวนะกรรมะมันหมายถึงการกระทำอย่างอื่นหรือภาระอย่างอื่นด้วยเพราะฉะนั้นเวลาที่คุณอาจจะแบกเรื่องงานหนักเกินไปหรือแบกภาระเรื่องอื่นมากมายจนเกินไปนักเนี่ยบางครั้งคุณแบกซะจนเกินกำลังของตัวเองเนี่ยอาจจะทำให้คุณเจ็บไข้ไม่สบายได้นะเพราะฉะนั้นดูแลเรื่องสุขภาพด้วย ในเรื่องของการเงิน พุธเจ้าเรือนการเงินทับลัค ดาวการเงินทับตัวนี่ต้องบอกว่าการเงินวิ่งเข้าหาเลยนะสิงห์ตอนนี้ ทำให้คุณหาเงินเก่งนะหากินเก่งขยันแล้วก็มีความมุมานะในการหาเงินหาทองแล้วพุธอีกเรือนเป็นเจ้าเรือนลาภะของคุณด้วยเนี่ย นะเป็นดาวความสำเร็จของคุณส่งผลให้คุณจะมีรายได้เข้ามาได้หลายทางอาจจะมีรายได้เสริมหรือรายได้จากงานเนี่ยงานจะทำเงินให้คุณได้มากกว่าปกติเลย พฤหัสบดีนะดาวเจ้าเรือนปุตตะดาวโชคของคุณแต่ว่าไปจรเป็นเกษตรอยู่ในภพมรณะเพราะฉะนั้นโอกาสที่คุณจะได้ลาภจากความตายความสิ้นสุดนะมีอยู่ได้มรดก ได้เงินจากเงินประกันเงินบำเหน็จบำนาญทั้งหลายและรวมถึงการมีโชคจากการเสี่ยงด้วยนะวันที่ 20 สิงหาดาวพุธดาวการเงินของคุณจะจรเข้าในภพการเงินดาวเป็นทั้งเกษตรและเป็นทั้งอุดเลยนี่คือช่วงเวลาที่ชาวสิงห์รอคอยคุณจะหาเงินได้ง่ายหาเงินได้เยอะอยู่ที่ฐานบุญเดิมพื้นดวงเดิมของคุณเลยนะอันเนี้ยใครที่ทำมาดีช่วงนี้เป็นช่วงที่ชาวสิงห์ตั้งตัว ได้เลยมีฐานะการเงินที่ดีขึ้นอย่างมั่นคงเรียกว่าเป็นโอกาสทองของชีวิตคุณเลยนะแล้วไพ่ยิปซีทางด้านการเงินก็ได้ไพ่10ถ้วย ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของการอธิษฐานเลยเป็นไพ่ของความสุขสมหวังเป็นช่วงเวลาที่คุณจะมีความสุขความสมบูรณ์ความสำเร็จนานาประการคุณที่รอคอยอะไรอยู่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินหรือว่าเรื่องข่าวดีคุณจะสมหวังในช่วงนี้เพราะฉะนั้นเดือนนี้เรื่องอะไรก็แล้วแต่แต่เรื่องเงินสิงห์นี่ต้องบอกว่าปังมากจริงๆในเรื่องของความรักราหูดาวคนรักคู่ครองของคุณอยู่ในภพสุภะ คุณที่มีคนรักคู่ครองอยู่แล้วคุณจะมีความสุขสมหวังดีนะคู่ก็จะช่วยเหลือเกื้อกูลเป็นที่ปรึกษาดูแลซึ่งกันและกันคุณที่คบกันมานานๆมีโอกาสที่จะลงหลักปักฐานได้ใช้ชีวิตคู่อยู่ร่วมคนโสดมีโอกาสที่จะได้พบเจอความรักนะคู่อาจจะเป็นคนจากต่างชาติก็ได้คนมาจากทางไกลก็ได้แต่ว่าอังคารกับราหูที่อยู่ร่วมกันเนี่ยต้องพิจารณาดีๆนิดนึงนะเพราะว่าเวลาคนที่เข้ามาคุณอาจจะเจอคนที่เขาเจ้าชู้หลายใจเพราะฉะนั้นค่อยๆดูไม่ต้องรีบ ไพ่ยิปซีในด้านความรักได้ไพ่6เหรียญไพ่ใบนี้เขาบ่งบอกถึงการแชร์ริ่งการให้นะเพราะฉะนั้นความรักเนี่ยคุณจะ เรียกว่า take อย่างเดียวไม่ได้นะ take แล้วต้อง give ด้วยเพราะฉะนั้น คุณต้องให้ความรักให้ความสนใจให้ความเอาใจใส่แบ่งปันความรู้สึกกับคนรักคู่ครองของคุณแล้วความรักของคุณจะไปได้สวยไม่ต้องห่วงนะนี่คือภาพรวมของชาวสิงห์ในเดือนสิงหาคมขอให้คุณมีความสุขมากๆในเดือนนี้ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการแชร์แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีจ้า